อัดบล็อกนะครับแล้วลูกมันเด้งออกไปนะครับสิบสี่เก้า สันตาไม่ต้องรีบร้อนสวยลูกนี้พระเขาตีเออยัดเหมือนกันแม่ตียัดต่างคนต่างยัดเอ้าใครดีกว่ากัน ลูกสุดท้ายเอาไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง เป็นโอกาสของสันตาหัวเสา หยอด เอเคตั้งไว้สามเมตร หายลูกนี้ โอ้โหหมายเลขสิบสอง ข้อแกนะครับข้อก็ดีจริงๆเลยนะครับ หุ่นล่ำบึกเลยนะครับ แต่ละคนนะครับ NHK นี่เข้าฟิตเนสมานะครับ สิบห้าต่อเก้า สันตาพระควัต หยอด ตัวเซฟ NHK ตั้งไว้หมายเลขเก้าโอ้โหตีหายเลยลูกนี้ติดเน็ตด้วยนะครับ สิบหกเก้า
บอลหนักอย่างเดียวบอลหนักอย่างเดียว
ตอนนี้นะครับ สิบหกเก้าแล้วนะครับ
น้อยเก็บหยอดนะเริ่มหยอดนะเริ่มหยอดนะตัวบล็อกตัวบล็อกพร้อมด้วยตัวบล็อกอ่ะ
สันตา รับไว้หัวเสา หายไม่หายติดบล็อก เป็นโอกาส เล่นไปนะครับไม่มีลูกหยุดลูกเล่นไปแล้วนะครับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ยังได้อยู่แต่น้องเล็กนี่นะครับแกรู้ทางบอลไปหมดเลยกันตา ออกไปลูกนี้นะครับ พัดบอลออกไปนะครับลูกนี้ สิบเจ็ดต่อเก้า
นะเขาหนีบล็อกเราเราลองด้วยเขาหนีบล็อกเราลองด้วย อ่ะแถวสองต้องขึ้นมาลอง
นะครับตอนนี้ ตัวเซตลงไปเสิร์ฟ รถยนต์ใครร้องไม่รู้เนี่ยร้องไม่หยุดเลยเนี่ยเอ้า
ตีแล้วตี นิดเดียวนิดเดียว
ลูกนี้ลูกบล็อกลงไปนะครับได้แต้มมาเป็นสิบต่อสิบเจ็ดแล้วไล่มาติดๆแล้วตอนนี้นะครับ กำลังไล่มาแล้วนะครับซันสตาร์นะครับ เสิร์ฟเลยนะครับน้องเล็ก น้องเล็กเสิร์ฟ โอ้โหน้องเล็กออกไปหน่อยน้องเล็ก นะครับสิบแปดสิบ กองเชียร์นะครับตอนนี้ของหัวพงก็วอร์มไว้แล้วนะครับ ผมวอร์มอยู่นะครับ เปิด อ้าวลูกนี้ ผู้เล่นซันตานะครับ หลุดนะครับลูกนี้ สิบเก้าสิบนะครับโค้ชขอเวลานอกนะครับ ผู้จัดการทีมทนไม่ไหวนะครับต้องให้นักกีฬาออกมาพักก่อนนะครับ ถ้าแพ้เซตนี้นะครับก็จะได้อันดับสี่นะครับ ส่วน NHK นะครับก็ยังถือว่านะครับรักษา นะครับ อันดับ หนึ่งสองสามไว้ได้นะครับ ปีที่แล้วนะครับ NHK ได้อันดับสองนะครับไปชิงชนะเลิศกับชินอีนะครับแพ้ชินอีไปนะครับประมาณสองคะแนนนะครับ ถ้าปีแล้วใครอยู่ถึงนะครับไม่ดู นะครับ เมื่อนี้นะครับแพ้หัวฟงคู่กัดกันเลยนะครับหัวฟงชินอี NHK นะครับสำหรับวอลเลย์บอลชายนี่นะครับ ถ้าท่านใดนะครับติดตามผลงานมาตลอดนะครับ NHK ออกอีกลูกนี้หมายเลขเก้าเสิร์ฟออกนะครับ NHK สปตาไล่มาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบเก้า โค้ชซันสตาร์เปลี่ยนตัวนะครับอ่ามาเปลี่ยนตัวตรงคอร์ดหนึ่งเลย น้องๆมาเปลี่ยนตรงคอร์ดหนึ่งเออ อ่าเปลี่ยนหมายเลขสิบหมายเลขสิบมานี่นะครับมาเปลี่ยนด้านหน้านะครับโดยผู้ตัดสินนะครับหมายเลขแปดเข้าหมายเลขสิบออกนะครับ หมายเลขแปดนะครับคุณชัยสารนะครับลงไปเสิร์ฟเลยนะครับตอนนี้ อ่านะครับแชมป์ตะกร้อก็อุตส่าห์มาเชียร์วอลเล่นะครับแชมป์ตะกร้อของซันสตาร์วันนี้นักกีฬามาช่วยเพื่อนนะครับ โอ้โหหมายเลขสิบสองนี่ เออ ยี่สิบต่อสิบเอ็ด ตะกร้อใช้เท้านะแต่วอลเล่ใช้มือนะครับวันนี้ก็มาช่วยเพื่อนนะครับช่วยเชียร์ เดี๋ยวมาสอนใช้เท้าล่ะ อ้าวสำหรับเรื่องนี้ตัวเซ็ตนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับขอเปลี่ยนตัวนะครับมาเปลี่ยนข้างหน้าเลยนะครับเอาหมายเลขเจ็ดไปพักหมายเลขหกเข้านะครับ หมายเลขหกนะครับคุณธินากรนะครับ
ไปดูเปล่าถ่ายอ่ะ ถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายรูปก่อนได้ถ่ายรูปก่อน นี่ วิดีโอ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 
เสือพร้อม ขอโทษ
ถ่ายมาบังถ่ายรูป
อ้าวข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตัวเซ็ตเลยถึงเก่งเลยยืนยืนขาเก่งเลยแล้วมีกาจะให้เพื่อน มันไม่ถึงนะเดี๋ยวไม่พ้นเซ็ตเลยนะครับไล่มาเป็นสิบสองต่อยี่สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่ง ยกลูกนี้หมายเลขสิบเอ็ดตี ไล่มาห่างๆนะครับสิบสามยี่สิบเอ็ด ลูกนี้ออกนะครับหมายเลขหกยี่สิบสองสิบสามนะครับ ตอนนี้เจอเซิร์ฟ รับไว้เซตหัวเสาว่าไงโอ้โหลูกนี้นะครับ โอ้โหนะครับหมายเลขสิบเอ็ดกับหมายเลขสองมันขึ้นไปครึ่งแขนเลยนะครับขึ้นแบบ ยี่สิบสามสิบสาม เยียบอลเซิร์ฟ เป็นโอกาสของนาตา โอ้โหนะที่ออกไปเลย ยี่สิบสี่นะครับ เซตไทยนะครับ แมตช์ไทยละอ้าวแมตช์นี้เซตไปเลย เอาเหมือนกันละผมเข้าใจผมแล้วกันนะ นะครับ ยี่สิบสี่สิบสาม โอ้ นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับอันดับสามนะครับได้แก่ NHK นะครับของวอลเลย์บอลชายนะครับ ซันสตาร์นะครับก็มานะครับอันดับสี่ นะครับก็เดี๋ยวเสร็จการแข่งขันแล้วนะครับผู้ มวยคู่เอกวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอรับถ้วยเลยนะครับ อ่าผู้ชายไปจับมือไปหลอกจับมือสาวๆแล้ว พี่จับมือเสร็จแล้วพี่มาแบ่งผมบ้างพี่ เดี๋ยวพี่ไปจำไมเลย อ่าเดี๋ยวปีหน้าพี่ทำเองใช่ไหมแต่ปีนี้เดี๋ยวพี่ต้องรับไมค์ต่อจากผมแล้วนะครับก็นะครับซึ่งเป็นโฆษกประจำ